สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ แสงสันติภาพคลองหลวง และแสงสันติภาพวังยาวค่ะ สุวภัทระ ปาละมะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน ปี 2023 เราอยู่ในพระธรรม 1 เธสะโลนิกาค่ะ ในบทที่ 2 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 20 ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยค่ะ นี่แน่พี่น้องทั้งหลาย แต่เมื่อเราถูกพรากไปจากท่านชั่วระยะเวลาหนึ่ง พรากไปแต่กายเท่านั้น ไม่ใช่จิตใจ เราจึงขวนขวายด้วยใจกระหายอยากเห็นหน้าพวกท่านอีก เพราะเราอยากมาหาท่าน ข้าพเจ้า เปาโลอยากมาหนแล้วหนเล่า แต่ซาตานได้ขัดขวางเราไว้ อะไรเล่าจะเป็นความหวังหรือความชื่นชมยินดี หรือสิ่งภูมิใจของเรา เฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เมื่อพระองค์จะเสด็จมา ก็ไม่ใช่พวกท่านหรือ เพราะว่าท่านเป็นศักดิ์ศรีและความชื่นชมยินดีของเรา ข้อพระคัมภีร์แตะใจที่ป๊อปคอร์นได้รับนะคะ จากบทเรียนเฝ้าเดี่ยววันนี้ ป๊อปคอร์นได้รับจากข้อที่ 18ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า เพราะเราอยากมาหาท่าน ข้าพเจ้า เปาโล อยากมาหนแล้วหนเล่า แต่ซาตานได้ขัดขวางเราไว้ หัวข้อในการเฝ้าเดี่ยวสำหรับวันนี้คือ ซาตานได้ขัดขวางเราไว้ พี่น้องที่รักคะ ซาตานเป็นศัตรูแห่งความชอบธรรมทั้งมวล และไม่ต้องการให้ใครค่ะติดตามพระเยซูคริสต์ ซาตานพยายามไม่หยุดยั้งค่ะที่จะทำให้เราสับสนในความเชื่อ ซาตานทำสิ่งนี้มานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ในสวนเอเดน พระเจ้านะคะตรัสกับอาดัมและเอวาไม่ให้กินผลไม้นะคะจากต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่ว หากพวกเขากิน พวกเขาจะต้องออกจากสวนเอเดน และจะต้องตายในที่สุด ซาตานต้องการทำลายค่ะแผนของพระเจ้าของเรานะคะ เขาพยายามล่อลวงเอวาให้กินผลไม้ต้องห้าม เขาโกหกเธอค่ะ และบอกว่าเธอจะไม่ตาย และอาดัมกับเอวาก็กินผลไม้นั้น พี่น้องที่รักคะ บางครั้งค่ะซาตานก็เป็นอุปสรรคต่อความเพียรพยายามในการประกาศข่าวประเสริฐของเรา รวมถึงการประกาศข่าวประเสริฐของอาจารย์เปาโลได้เช่นเดียวกัน มีความจริงค่ะในพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องซาตานดังต่อไปนี้ ข้อแรกเลยนะคะ พระเจ้าทรงอนุญาตให้ซาตานทำสงครามต่อสู้กับผู้เชื่อ และสร้างอุปสรรคขัดขวางพวกเขาค่ะ จากการทำสิ่งต่างๆนะคะ ที่พวกเขาปรารถนาจะทำด้วยความจริงใจเพื่อพระคริสต์ ในพระธรรมเอเฟซัสค่ะ ในบทที่ 6 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 12 ได้มีเขียนบอกเราไว้ดังนี้นะคะว่า จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครอง พวกภูตผีที่มีอำนาจ พวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถาน ข้อที่2ค่ะพี่น้องที่รัก อย่างไรก็ตามนะคะ อำนาจของซาตานค่ะ อยู่ภายใต้อำนาจที่เหนือกว่าของพระเจ้า พระเจ้าทรงสามารถค่ะที่จะกระทำให้การงานของซาตานเนี่ยกลับกลายมาเป็นผลดีต่ออาณาจักรของพระองค์ได้ และข้อที่3ค่ะพี่น้องที่รัก เราค่ะสามารถที่จะมีชัยชนะเหนือการต่อต้านขัดขวางของซาตานได้ค่ะ เราต้องอธิษฐานเป็นประจำทุกวันนะคะ ขอการปลดปล่อยจากอุบาย และก็จากอำนาจมืดของซาตาน ซาตานค่ะชอบนำความคิดนะคะที่ไม่ดีความคิดที่ไม่สะอาด และจิตใจที่ขาดเมตตาค่ะ มาอยู่ในวิถีทางของเรา ดังที่มีเขียนไว้ค่ะในพระธรรมเอเฟซัสนะคะ ในบทที่ 6 ข้อที่ 8 นะคะ พระเจ้าตรัสบอกเราไว้ดังนี้ว่า ให้เราค่ะอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลา โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่าง เพราะเหตุนี้ให้เรานะคะจงเฝ้าระวังด้วยความเพียรและด้วยการวิงวอนเพื่อธรรมิกชนทุกคนอยู่เสมอ พี่น้องที่รักคะ เมื่อพระเยซูคริสต์นะคะทรงได้รับบัพติศมา พระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะทรงนำพระเยซูค่ะไปที่ทะเลทราย ทรงถูกมารทดลองเป็นเวลาถึง 40 วันด้วยกัน การทดลอง 3 ครั้งนะคะในถิ่นทุรกันดารเป็นความพยายามของมารซาตานมากๆเลยค่ะที่จะชักจูงให้พระเยซูคริสต์หันจากพระเจ้าไปจงรักภักดีต่อซาตานนั่นเอง จริงอยู่นะคะในวันนี้พี่น้องที่รัก เราเองค่ะก็ตกอยู่ในการล่อลวงหลายอย่าง เพราะเนื้อหนังของเราค่ะอ่อนแอตามธรรมชาติบาปของเรา แต่เรามีพระเจ้าค่ะที่จะไม่ทรงปล่อยให้เราเนี่ยถูกล่อลวงเกินกว่าที่เราจะสามารถรับได้ พระองค์จะทรงประทานหนทางออกให้นะคะ เมื่อเราเข้ามาพึ่งพาพระองค์อย่างสุดใจ และเมื่อเราค่ะลึกซึ้งในพระวจนะคำของพระเจ้านั่นเอง ให้เรามาตอบสนองต่อบทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกันค่ะ พี่น้องที่รักคะ ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคือการต่อสู้ไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้กับความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวภายในจิตใจของเราเองแล้ว แต่ยังต่อสู้กับพลังทางวิญญาณชั่วที่เรียกว่าชั่วร้ายของโลกนี้ด้วย การต่อสู้กับมารในครั้งนี้นะคะ ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ เพราะมารยังมีชีวิตอยู่และทำงานอยู่ในโลกนี้ ซาตานค่ะหรือมารร้ายเนี่ยพยายามที่จะขัดขวางชีวิตของเรา คือสิ่งที่เขาทำก็คือล่อลวงค่ะ การล่อลวงเรานะคะก็คือ การเป็นการงานของมาร มารค่ะจะคอยล่อลวงให้เรานั้นออกห่างจากทางของพระเจ้า และนำเรานะคะให้เดินไปตามทางที่มืด และนำเราค่ะไปสู่การทำลายล้าง ข่าวดีก็คือ พระเจ้าค่ะได้เตรียมอาวุธและชุดเกราะให้เรา พร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรู ดังที่มีเขียนไว้ค่ะในพระธรรมเอเฟซัสในบทที่ 6 ข้อที่ 11 ดังนี้ว่า จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ ดังนั้นนะคะพี่น้องที่รัก เราจำเป็นค่ะต้องใช้ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อให้เราได้รับชัยชนะร่วมกับพระคริสต์ในการต่อสู้กับมารร้าย และความรักนะคะก็คือพลังที่มีพลานุภาพมากที่สุดในโลก พระเจ้าค่ะคือแหล่งแห่งความรัก พระองค์ทรงพระกรุณาเต็มไปด้วยความรัก สิ่งที่เอาชนะมารได้ก็คือความรักของพระเจ้า ให้ทุกความสัมพันธ์ของเรานะคะ เต็มไปด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ชีวิตของลูกอยู่ฝ่ายพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ภายในชีวิตของลูก ขอทรงโปรดช่วยให้ลูกเอาชนะศัตรูโดยพระโลหิตของพระองค์ ขอให้ชีวิตของลูกนั้นเป็นพยานเรื่องราวของพระองค์ ว่าพระองค์ทรงช่วยลูกได้อย่างไร ลูกได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระองค์ได้อย่างไร ขอพระเกียรติ พระสิริ มีแด่พระเยซูคริสต์สืบไปเป็นนิจ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ